กิริยาของแกนนำนปชนะคะได้มีการหยิบยกเรื่องของพลตรีขัตติยะมาเข้าที่ประชุมค่ะเพื่อที่จะหารือถึงแนวทางการต่อสู้หลังจากนี้ค่ะ บรรยากาศบริเวณหลังเวทีการชุมนุมนะคะก็มีการ์ดนปชรักษาความปลอดภัยอย่างหนาแน่นและก็มีการเว้นช่วงระยะห่างไม่เกินสองฟุตตลอดแนวและมีการตรวจสอบบุคคลที่จะเข้าไปในพื้นที่ที่แกนนำอยู่อย่างเข้มงวดแม้เป็นแนวร่วมก็มีการตรวจบัตรหากไม่ใช่บุคคลสำคัญก็จะไม่ให้เข้าไปเหตุการณ์ดังกล่าวนะคะเกิดขึ้นหลังจากที่มีความวุ่นวายบริเวณแยกสีลมในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาค่ะขณะที่สื่อมวลชนนะคะที่ประจำอยู่บริเวณด้านหลังทั้งผู้สื่อข่าวรวมถึงช่างภาพส่วนมากได้สวมเสื้อเกราะป้องกันกระสุนเพราะไม่มั่นใจในสถานการณ์โดยผู้สื่อข่าวคุณสถาพรนะคะก็ได้มีการสอบถามนายก่อแก้วพิกุลทองที่กำลังหารือต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับแกนนำคนอื่นๆทั้งนายณัฐวุฒิใสเกื้อนายพยัพปั้นเกตและนายอลิสมานพงษ์เรืองรองรวมถึงนายพาดเหวงโตจิราการซึ่งนายก่อแก้วระบุเป็นการพูดคุยเพื่อรวบรวมข้อมูลจากหลายฝ่ายต่อเหตุที่เกิดขึ้นเพื่อวิเคราะห์ว่าเป็นการก่อเหตุมาจากฝ่ายใดแต่จนถึงขณะนี้นะคะก็ยังไม่มีข้อสรุปได้อย่างชัดเจนโดยมีการตั้งข้อสันนิษฐานนะคะถึงการที่คนร้ายก่อเหตุทำร้ายพลตรีขัตติยะแกนนำได้มีการตั้งข้อสังเกตสองอย่างด้วยกันค่ะข้อแรกนะคะหมายถึงการเตือนแกนนำคนอื่นๆว่าอยู่ในสถานะที่ไม่ปลอดภัยส่วนข้อที่สองนะคะพลตรีขัตติยะถูกกล่าวหาว่าไปเกี่ยวข้องกับกองกำลังไม่ทราบฝ่ายซึ่งมีบทบาทช่วยเหลือกลุ่มนปชเมื่อวันที่สิบเมษายนซึ่งอาจมีอุปสรรคต่อการเข้าปฏิบัติการต่างๆกับกลุ่มผู้ชุมนุมนอกจากนี้ยังมีคำยืนยันจากนายพายัพนะคะอ้างว่าอยู่ในที่เกิดเหตุขณะที่พลตรีขัตติยะถูกยิงโดยบอกว่าพลตรีขัตติยะนั้นยืนอยู่ฝั่ง ยืนอยู่ฝั่งทางลงรถไฟใต้ดินสถานีสวนลุมพินีค่ะและเห็นว่าพลตรีขัตติยะถูกยิงมาจากอาวุธระยะไกลซึ่งแกนนำนะคะได้มีการประชุมเมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นโดยจะมีการวางแนวทางการชุมนุมเป็นอย่างไรเบื้องต้นยืนยันว่าจะไม่เป็นผลไปถึงการยุติการชุมนุมส่วนการดูแลเบื้องต้นนะคะระยะสั้นเน้นการดูแลความปลอดภัยให้ผู้ชุมนุมทุกจุดขณะนี้แกนนำส่วนใหญ่อยู่ในพื้นที่ปลอดภัยด้านหลังเวทีส่วนแกนนำที่อยู่ด้านนอกทั้งเวทีนะคะก็จะไม่อยู่ในที่โล่งแจ้งและอยู่ใกล้หน่วยรักษาความปลอดภัยของผู้ชุมนุมค่ะ ขณะที่นายจตุพรนะคะได้ขึ้นเวทีพูดถึงอาการของพลตรีขัตติยะอ้างข้อมูลจากแนวร่วมที่อยู่โรงพยาบาลนะคะว่าปลอดภัยแล้วโดยนายจตุพรจะเน้นการปราศัยที่ปลุกเร้าผู้ชุมนุมให้เตรียมพร้อมหากมีมาตรการกดดันหรือยึดพื้นที่คืนค่ะ
เพราะฉะนั้นเมื่อนายอภิสิทธิ์นายสุเทพนาย
ภาพนี้นะคะก็เป็นภาพบรรยากาศขึ้นบริเวณหน้าเวทีแยกราชประสงค์ในช่วงเวลาไม่เกินครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ภาพที่เกิดขึ้นนะคะเป็นภาพที่บริเวณสวนลุมพินีค่ะที่คุณสมสันได้รายงานไปนะคะภาพที่เกิดขึ้นจะเห็นว่ากลุ่มคนหนึ่งได้ทำลายกล้องวงจรปิดและบางส่วนที่อยู่ใต้สะพานไทยเบลเยียมได้รื้อแผงกั้นตำรวจที่กั้นไว้หลังตำรวจทหารเริ่มปฏิบัติการปิดล้อมตรึงกำลังรอบการชุมนุมและที่บริเวณแยกศาลาแดงและถนนราชดำรินะคะไฟสองทางได้หลับดับลง และนี่นะคะเป็นภาพที่ทีมข่าวของเราสามารถบันทึกไว้ได้นะคะเป็นการพยายามที่จะรื้อกล้องวงจรปิดบริเวณแยกสวนลุมพินีค่ะ เหตุที่เกิดขึ้นล่าสุดนะคะไม่ถึงสามสิบนาทีที่ผ่านมาบริเวณสวนลุมพินีนะคะก็มีการปะทะกันระหว่างกลุ่มคนกับเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งมีเสียงดังคล้ายปืนดังขึ้นค่ะขณะนี้ก็ยังเกิดความวุ่นวายและความโกลาหลอยู่พอสมควรนะคะ ซึ่งเบื้องต้นนะคะมีรายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บมากกว่าสิบคนขึ้นไปในขณะนี้ก็ยังไม่มีการยืนยันที่ชัดเจนจากหน่วยกู้ภัยที่ประจำจุดดังกล่าวนะคะว่า จำนวนของผู้บาดเจ็บนั้นนำไปส่งที่โรงพยาบาลใดบ้างแต่เบื้องต้นนะคะนำไปส่งที่โรงพยาบาลจุฬาค่ะ นี่ก็เป็นภาพความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะโดยมี คนขับแท็กซี่หนึ่งคนนะคะถูกล้อมไว้ค่ะแต่ว่ามีเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยเหลือนะคะซึ่งตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่า เป็นการล้อมคนขับแท็กซี่เนื่องจากสาเหตุใดค่ะ ล่าสุดนะคะมีการประกาศบนเวทีค่ะโดยแกนนำนะคะได้ระดมกลุ่มผู้ชุมนุมที่มีกรุ๊ปเลือดกรุ๊ป เอ บี นะคะโดยบอกว่าจะขอรับการบริจาคไปให้พลตรีขัตติยะค่ะซึ่งหากผู้ชุมนุมคนใดมีเลือดกรุ๊ป เอ บี นะคะทางแกนนำให้เดินทางมาที่บริเวณหลังเวทีโดยหลังจากนี้จะมีเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลหัวเฉียวมารอรับค่ะคุณณัฐฐาคะ
ขอบคุณมากค่ะคุณนริศราคะเป็นปฏิกิริยาที่ออกมาจากทางแกนนำนปชที่เวทีราชประสงค์นะคะยืนยันว่าจะยังไม่ยุติการชุมนุมและได้สื่อสารกับผู้ชุมนุมว่าพลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดงปลอดภัยแล้วแต่ขณะนี้ทางเสแดงกำลังรับการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลหัวเฉียวนะคะหลังจากที่ถูกยิงเข้าที่ศีรษะ บทบาทของเสแดงในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาโดดเด่นขึ้นมานะคะโดยเฉพาะเมื่อทางนปชบางส่วนต้องการยุติการชุมนุมประท้วงค่ะโดยเสแดงได้ประกาศว่าพร้อมที่จะร่วมมือกับแกนนำนปชเพื่อที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำรุ่นสองและดำเนินการชุมนุมต่อไป
ชุดใหม่เลยเขาลงสัตยาบันเมื่อวานเรียบร้อยแล้วประชุมที่พรรคเพื่อไทยทั้งหมดเจ็ดสิบห้าจังหวัดแล้วก็อีกหก หกสิบแปดกลุ่ม ไอ้ไอ้นี่เป็นหมาหัวเน่าอยู่แล้วไอ้จตุพรณัฐวุฒิ ก็ไอ้ณัฐวุฒิเดี๋ยวนี้เสียงมันหงอยอ่ะ คือพอไปอมไปอมสักกระเบือหมดไปเสียหมดอ่ะ
เปิดเผยชื่อแกนนำรุ่นสองได้ไหมครับ
ณัฐวุฒิพูดไม่มันแล้วใช่ไหม หงอยหมดอะ
พอจะเปิดเผยชื่อแกนนำรุ่นสองได้ไหมครับ
อลิสมันหัวหน้าแต่เมื่อวานนี้จตุพรมันเกาะชายอลิสมันไปแล้ว
นี่คือคำให้สัมภาษณ์ของเสแดงเมื่อคืนนี้นะคะที่ให้สัมภาษณ์นักข่าวทีวีไทยโดยระบุว่าจะให้นายอริสมันพงษ์เรืองรองขึ้นมานำนปช หลังจากเกิดการขัดแย้งระหว่างแกนนำและไม่ต้องการให้การชุมนุมยุติ ข้อขัดแย้งภายในนปชในช่วงแรกนั้นแกนนำอย่างนายวีระมุสิกพงศ์และนายณัฐวุฒิใสเกื้อต้องการยุติการชุมนุมเสแดงได้ออกมาให้ข่าวถึงการเตรียมแกนนำนปชรุ่นสองนำโดยนายอริสมันพงษ์เรืองรองนายขวัญชัยไพรพนาและนายสุพรอัฏฐาวงศ์เพื่อขึ้นนำการต่อสู้โดยเสแดงได้เปิดเผยกับทีวีไทยในขณะนั้นว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรรับทราบถึงการเคลื่อนไหวที่จะให้มีการเปลี่ยนแกนนำเพื่อขึ้นมานำการต่อสู้ หลังการให้ข่าวของเสแดงแกนนำนปชอย่างนายจตุพรพรหมพันธ์ออกมาวิจารณ์การให้สัมภาษณ์ของเสแดงอย่างรุนแรง ช่วงบ่ายวันนี้เสแดงได้ออกแถลงการฉบับแรกมีเนื้อหากล่าวโจมตีแกนนำนปชบางคนโดยไม่ระบุชื่อนอกจากนี้ยังได้วิจารณ์การให้สัมภาษณ์ของนายแพทย์เหวงโตจิราการที่ออกมาให้สัมภาษณ์เรียกร้องให้รองนายกรัฐมนตรีฝ่ายความมั่นคงนายสุเทพเทือกสุบรรณเข้ารายงานตัวกับทางตำรวจต่อกรณีสลายการชุมนุม สิบ เมษายนพร้อมระบุนปชจะยุติการชุมนุมทันทีหากนายสุเทพยอมเข้ารายงานตัวกับทางตำรวจเสแดงแสดงความไม่เห็นด้วยกับการให้สัมภาษณ์ของนายแพทย์เหวงและยืนยันว่าจะไม่มีการสลายการชุมนุม เสแดงเป็นชาวอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะเกิดเมื่อวันที่สองมิถุนายนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ จบโรงเรียนเตรียมทหารรุ่นที่ สิบเอ็ด โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้ารุ่นที่ ยี่สิบสอง และโรงเรียนเสนาธิการทหารบกรุ่นที่ หกสิบสาม เสแดงรับราชการครั้งแรกในกองพันทหารราบที่ สี่ ค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีค่ะเติบโตมาในสายทหารม้าเคยได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายทหารพิเศษประจำกองพันทหารม้าที่สามรักษาพระองค์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม เคยเป็นอาจารย์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าในช่วงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นนายทหารติดตามของพลเอกอาทิตย์กำลังเอกรองนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐบาลพลเอกชวลิตยงใจยุทธ และเคยเป็นนายทหารคนสนิทของนายไตรรงค์สุวรรณคีรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในรัฐบาลนายชวนหลีกภัยปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิกองทัพบกค่ะ และนี้เป็นภาพที่เสแดงถ่ายกับลูกสาวนะคะในวันที่ลูกสาวจบการศึกษานะคะ และขณะนี้ลูกสาวของเสแดงไปเยี่ยมอาการอยู่ที่โรงพยาบาลหัวเฉียวด้วยนะคะเราจะย้อนกลับไปดูภาพจากสถานีโทรทัศน์ ซี เอ็น เอ็น กันอีกครั้ง